ชาวเน็ตจวกยับจับผิดอ้วนรังสิตหลังง้อเมีย แต่กลับยังต้องทำแบบนี้ ทุกคนต่างเอาใจช่วยให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เมื่อทราบว่าอ้วนรังสิตและมะม่วงภรรยานั้นทะเลาะกันรุนแรง และอ้วนเองก็ได้พูดถึงขั้นไล่ให้กลับเกาหลี จนครั้งนี้มะม่วงหอบลูกกลับเกาหลีจริงๆ หนุ่มอ้วนเลยรีบไปง้อถึงบ้านที่เกาหลี จนกลับมาคืนดีกันล่าสุดได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ด้วยหลายคนรู้สึกว่าการตามง้อเมียก็ยังต้องทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube แบบนี้เกินไปไหม การกระทำแบบนี้คล้ายเป็นการกดดันภรรยาด้วยกระแสสังคมหรือเปล่า บางทีเรื่องปัญหาครอบครัวก็ไม่จำเป็นต้องให้สังคมรับรู้ขนาดนี้ก็ได้ ดูชีวิตติดคอนเทนต์มากๆ ถึงขนาดที่หลายคนสงสัยว่าเรื่องทะเลาะและตามง้อนี้เป็นคอนเทนต์แต่แรกหรือเปล่า บางก็มองว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเสียใจแต่ผู้ชายได้คอนเทนต์จริงแหละง้อยังไงต้องมีกล้อง ดูตั้งใจกับคอนเทนต์มากเกินไป มากกว่าการง้อคืนดีอีก บางก็รู้สึกไม่โอเคกับพฤติกรรมของอ้วนในคลิปนี้ และมองว่าตราบใดที่ผู้ชายไม่เปลี่ยนทัศนคติปัญหาเดิมก็อาจจะกลับมาอีก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ